สวัสดีครับ อาจารย์ลูกตาล อุ้ย มากินเป็นตาแซ่บแต่บาดนี่ เอ้า ใครซ้อมอยู่เนี่ย ทีมงานเราเนาะ เนี่ย ครับ โอ้ ผิด อาจารย์ดนตรีมาหลายวงแล้วเนาะ ตอนนี้จะเป็นเพลงของวงเราเนาะ อันนี้เป็นลำเพลินสาวน้อยนะครับ กำลังซ้อมกันอยู่
ทีมโดยหัวหน้าโจ
โอ้ ชักกะลินมาแล้ว ชักกะลินมาแล้ว เอา กินข้าวกันอาจารย์ อาจารย์ลูกตาลนะครับ มือกลองวงไม้เลื้อยเรานี่เองนะครับ ได้ทรงผมใหม่เท่ๆ ป่ะ อันนี้ได้สัตว์ทรงหยังเนี่ย ชักกะลินได้ทรงหยังเนี่ย ป๊าด ทรงมักสาว เออ กันใส่เยี่ยวเนี่ยมักสาวเลย <laughs> อาจารย์โจมือกลองเงื่อนนะพี่น้องครับ โอ้ย มีแต่มือกลองกลองกันเอเลยบ้านเนี่ย กินแกงเส้นใส่ไก่คือกัน อร่อย อร่อย กำลังซ้อมกันตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่ได้บัตร ไม่ได้เบอร์ ไม่ได้บัตร ไม่ได้ตั๋วก็ซื้อเลย ซื้อเลยพี่น้อง ซื้อเลยเนาะ มื้อแลงแล้ว ม่วนๆ กันแล้ว คณะคำผุนมาถึงแล้วนะครับ มาเบิดแล้ว มาเบิดแล้ว ซื้อบัตรเลยครับพี่น้องครับ
อยู่บ้านมีบ่ล่ะวงคำผุน
กินแล้วบ่ อยู่บ้านมีบ่วงคำผุน ว่าซั่น ได้ไปเล่นเด้อ มีแน่เนาะ ต้องมี ต้องเคยเห็นแล้วเนาะ วงคำผุนนี่เนาะ ครับ ครับ กำลังซ้อม ผู้ใดตีกลอง อาจารย์เปียกติ อ๋อ มือกลองเขาสามคนพุ่นพี่น้องครับ บ่ต้องห่วงนะครับ สลับสับเปลี่ยนกันไป ตอนนี้กำลังซ้อมนะครับ อันนี้เป็นเพลงประจำวง เป็นเพลงสาวน้อยนะครับ ลำเพลินนะครับ อาจารย์ดนตรีเพิ่นก็มาพักผ่อนหย่อนใจกินข้าวกินน้ำกันนะครับ ตอนนี้นะครับ ไป ไป นี่ อาจารย์กำลังกินข้าวอยู่นะครับ อาจารย์สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ โอ้ แซ่บๆ นัวๆ เด้ออาจารย์เด้อ
ครับผม
ครับอาจารย์ ครับผม อาจารย์โจไปเอาน้ำอยู่นะครับ อาจารย์นักดนตรีเพิ่นฮอดแต่มาฮอดครับพี่น้องครับนะ ให้เพิ่นกินข้าวพักผ่อนกันสักคราวนะครับ สิได้ซ้อมต่อ ทีมงานสาวน้อยซ้อมแล้วเพิ่นก็สิจวดจาดต่อนะครับ ทางพี่ก็กำลังกินข้าวคือกันพี่น้องครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีสู่ผู้สู่คนครับ ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับ จวดจาดเนาะ มื้อแลงเฮาเนาะ โอ้ ครับ ครับ ครับผม กินแล้ววังหันเนี่ย หมู่ผมกินแล้ว หมู่อาจารย์ก็มาฮอดพอดีซะเนี่ย เอาจวดจวดจวดครับผม เออ คือนี่กินผู้เดียวเลย สวัสดีครับ โอ้ ทีมงาน
อิ่มเบิดก่อนไหม
ทีมงานโรงเหล้าเฮาแน่นอนเลย
นั่นได้เล่นเนาะ
นั่นได้เล่นเนาะ บ่ได้สิได้เปิดเร็วๆ นี่ล่ะ สายผับสายหยังเฮาเปิดเร็วๆ นี่ล่ะ เอา
เปิดแล้วใหญ่มัน
คือว่าสิมาอยู่นำหมอลำ คือว่าสิมาอยู่นำหมอลำแล้ว สิได้ไปผับอยู่บ่ มาอยู่นำหมอลำนำกันเป็นหยัง
ไปนำมือเก่าล่ะ
ไปนำมือเก่าเนาะ เอา โอเค โอเคครับ เอากินข้าวแซ่บๆ อาจารย์เฮา จวดจ้าด จวดจ้าด เต้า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  เฮ็ดหยังล่ะพ่อ หางบั้งไฟอีกเตี่ย มื้อเช้าได้จูดบั้งหนึ่งของยายจืน ขึ้นดีครับ ชาติแล้วนี่แหละ อวยไปทางนี้แหละ ค่ายกระทิงเปรียวโนนสังครับพี่น้องครับ เพิ่นกำลังเฮ็ดหางบั้งไฟนะครับ ทางนี้นะครับ งานอดิเรกอีพ่อแหลมพี่น้องนะครับ งานมักของเพิ่นนั่นล่ะ เฮ็ดหางบั้งไฟ ยายจืนกำลังกอกบั้งไฟอยู่ทางพุ่น พุ่นน่ะ เอ้ว เต้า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  <laughs> ว่าสิไปหาปลาค่อมาต้มสู่กินนะครับ คาบบ่ายนี่ซั่นเด้เดี๋ยวนี้ ต้มใส่ผักกะแยงหอมๆ จักบาท เพราะว่าสิเข้าไปเบิ่งตลาดโกสุมแม่พ่อ คิดอยาก พี่น้องแฟนคลับ FC เมื่อคืนเพิ่นให้มาลัยมาก็เลยว่าสิไปซื้อปลาค่อมาต้มสู่กินซั่นดอก ยายจืนก็ว่าคิดอยากอยู่ ไอ้กันชัยก็มาละเด้ ต้มสู่กินเด้อว่าซั่นว่า ก็เลยว่า เอ้า เดี๋ยวนี่ล่ะสิพาบ่าวเอกเพิ่นไปซื้อของนำนะครับ เพราะอาทิตย์ก็ว่าสิไปซื้อเต็นท์นำ ก็เลยสิไปพร้อมกันเลยพี่น้องครับนะ ให้เพิ่นซ้อมเพลงแล้วก่อนนะครับ บ่าวเอกกำลังสิซ้อมเพลงอยู่นะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็อาจารย์นักดนตรีก็มาครบกันแล้วหลายวงนะครับพี่น้องครับ เพื่อสิมาซ้อมนะครับ เวลานี้นะครับ มื้อแลงก็สิจวดจาดนะครับ อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วเด้อพี่น้อง มื้อแลงเด้อนะครับ ซื้อแต่ตอนนี้ล่ะ เพิ่นดึงเข้ากลุ่มไปเลยนะครับ ไปไหนเนาะ ค่ายหัวอันลมหัวกุดเฮามื้อเนี่ย <laughs> จักบั้งมื้อนี้
แก้ตัวไหม
แก้ตัว โอ้ มื้อเช้าก็ขึ้นดีอยู่เด้ มื้อเช้าน่ะ จาดอยู่เด้
ขึ้นดีเนาะ
เข้าไปนำบ่ อำเภอไหน เขาโกสุมไปนำบ่นี่
โอ้ บ่มีแนวซื้อวะ
เออ เดี๋ยวผมสิไปกับบ่าวเอกกับพ่ออาทิตย์ซะนะ ทางนี้เสียแต่บั้งไฟอย่างเดียว <laughs> ครับผม พ่ออาทิตย์ว่าสิไปซื้อเต็นท์นะซั่น เพิ่นสิมานอนนำกันเป็นสามได้บัดนี้ สามเต็นท์ได้เรียงกันอยู่นี่ ว้าย เอ้า ท่านนั้นกำลังสิซ้อมเพลงพี่น้องครับ บาดนี้ เอา ขออนุญาตบาดคำ ไป แล้วล่ะบ่ เต้ โอ้ เอา ร้องเพลงเขาเนาะซะเนาะ ซ้อมเพลงก่อนจังไปซะนะ ไปไหนทีมงานหมอลำนักดนตรีเฮามาครบไปทางพี้นะครับ โอ้ มาเบิดแล้วตัวนี่ โอ้น่ะ โอ้น่ะ ตัว เตรียมการ โอ้ เรียงกันหลายสาย จักแม่นตัวใดกล้องเด้อบัดนี้เด้อ เออ คือสิอวยครับ ดอกบัดนี้อวยครับดีกว่า อวยครับดอกบัด เฮ้ย กินบ่ต้มปลาค่อนั่น นี่ล่ะผมสิไป เจ้าซ้อมเพลงแล้ว ผมสิพาบ่าวเอกเข้าไป ห้าดาวห้าดาว
ให้ตำนาน เรืองรอง ทั่วไทยด้วยหัวใจอันเรืองรอง พี่น้องผมขอรับรองด้วยดวงใจ
ฮึบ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 
ปู่ย่าตายายให้มาเจอ ช่วยเสริมช่วยต่อเติม หมอลำเพลินเงินล้านหนึ่งเดียวที่ภาคอีสานยังโลกรัฐบาลการันตี มรดกอีสานฝากผลงานจากหน้าเวทีรวมพลังทุกสถานที่เชียร์กันให้ดี
โอ้ย
หมอลำเพลินเงินล้านที่คอยส่งการฝากไว้ไกลแม่สุภาพพ่อโจ
ฮึบ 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 ฮึบฮึบ
ไป
ฮึบ
ไกลให้เที่ยวทุกมาเที่ยวแฟนเพลงทุกท่าน
ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบมาแล้วมาแล้ว
นี่เด้อ น้อมรักไมตรี
มาแล้วมาแล้ว
จากแฟน
ฟังได้บ้างนะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงขอตัดลงกลางใจ
ฮึบ
แฟนจำได้ไหมออกเดินสายทั่วถิ่น
ฮึบ ฮึบฮึบ
สู่วงการแฟนเพลงทุกท่านก็กล้ายิน ด้านศิลปินไม่ยินย้อนกว่าใดใคร วันนี้มาใหม่ร่วมกันโชว์ผลงานสร้างมรดกอีสานให้ตำนาน รอง แฟนทั่วไทยด้วยหัวใจอันเรืองรอง พี่น้องผมขอรับรองด้วยดวง ศาสตร์ศิลป์ด้านลำเพลินรังสรรค์รวม ขออภิวาทยังไม่สูญหาย อีสานด้านผลงานไม่รองใครเริ่มแล้วพอสอใหม่สร้างความยิ่งใหญ่ให้ หมอลำเลิศพรจากองค์กรทั่วทั้งแผ่นดิน ทั่วทั้งแผ่นดินช่วยส่งเสริม สืบสานมรดกปู่ย่าตายาย ช่วยต่อเติม หมอลำเลิศเงินล้าน อีสานเต็มโลกพัฒนาการันตี อีสานฝากผลงานไว้หน้าเวที หมอลำเลิศเงินล้าน เมื่อก่อนสงกรานต์ฝากไว้ที่แม่สุภาพพ่อโจฝากไว้ ไกลๆ ให้ซอยเชียร์ ขอบคุณไมเลียแฟนเพลงทุกท่าน นี่คือผลงานไมตรี น้องรักไมตรีจากแฟนคลับ จากแฟนคลับ อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อ ร่ำรวย ร่ำรวย สู่ผู้สู่คน
ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับ มื้อแลงมาจวดนำกันนะพี่น้องเด้อ ยาว